Release and liftoff. As the countdown to Mars continues, the perseverance of humanity launching the next generation of robotic explorers to the red planet.
ทุกคนเคยได้ยินชื่อยาน Ingenuity และยาน Perseverance ไหม ยานลำนี้เป็นยานที่ถูกส่งไปดาวอังคารเพื่อสำรวจหาสิ่งมีชีวิต และเป็นครั้งแรกที่มีการส่งเฮลิคอปเตอร์ลำแรกที่บินอยู่บนดาวดวงอื่น ในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2020 นาซาได้ปล่อยยานสำรวจชื่อว่า Perseverance หรือแปลว่าความอุตสาหะ ออกไปกับจรวด Atlas V
FTU have gone to closed loop control.
เพื่อไปสำรวจดาวอังคาร และลงจอดสำเร็จเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2021 โดยยานลำนี้มีภารกิจเพื่อสำรวจความเป็นไปได้ของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร และมีหน้าที่เก็บตัวอย่างดินและหินไว้เพื่อนำกลับมาศึกษายังโลกในภารกิจต่อๆไป
We're getting signals from MRO.
Tango Delta.
Touchdown confirmed. Perseverance safely on the surface of Mars, ready to begin seeking the sands of past life.
และยานสำรวจ Perseverance ยังมีเฮลิคอปเตอร์ลำจิ๋วติดไปด้วย ชื่อว่า Ingenuity แปลว่าสติปัญญา ซึ่งเป้าหมายของยาน Ingenuity ก็คือเป็นการทดสอบอากาศยานที่อยู่นอกโลก ภาพที่ทุกท่านเห็นจะเป็นภาพที่ยาน Ingenuity เริ่มบินครั้งแรก ใบพัดยานลำนี้จะหมุน 2,400 รอบต่อนาที เมื่อเทียบกับคอปเตอร์บนโลกจะหมุนประมาณ 400-500 รอบต่อนาที สาเหตุที่ต้องหมุนเร็วกว่าหลายเท่าเพราะว่าชั้นบรรยากาศบนดาวอังคารมีความหนาแน่นเพียง 1% ของบนโลก ดังนั้นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ต้องหมุนเร็วมากๆ เพื่อให้เกิดแรงยกเนื่องจากอากาศที่เบาบางนั่นเอง โดยยาน Ingenuity จากที่ออกแบบเพื่อให้ทดสอบการบินเพียงแค่ 5 ครั้ง แต่กลับบินได้จริงถึง 72 ครั้ง และบินระยะทางรวมมากกว่า 17.7 กิโลเมตร บินสูงสุดอยู่ที่ 23.7 เมตร และในวันที่ 18 มกราคม ปี 2024 ในเที่ยวบินที่ 72 เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้น ในขณะที่กำลังร่อนลงเพื่อจอด ยาน Ingenuity ได้ขาดการติดต่อสื่อสารกับยาน Perseverance ที่เป็นเหมือนตัวช่วยในการลงจอด ทำให้การลงจอดไม่สมบูรณ์ และทำให้เกิดความเสียหายกับยานขึ้น ภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นภาพใบพัดที่เสียหายของยาน Ingenuity ทำให้ NASA ประกาศหยุดภารกิจทดสอบของยาน Ingenuity อย่างเป็นทางการ หลังยาน Ingenuity ปฏิบัติภารกิจได้เกือบ 3 ปี แต่ในขณะที่ยาน Perseverance ยังคงปฏิบัติภารกิจต่อไป นี่นับเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ได้ส่งอากาศยานลำแรกไปยังดาวดวงอื่น ก็จะมีความเป็นไปได้ว่าจะสามารถสำรวจทางอากาศที่ดาวดวงอื่นได้ ถ้าเพื่อนๆอยากฟังเรื่องมีสาระน่าสนใจ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ